สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทียม green tree ครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตนะครับสวนของเราว่ามีอะไรบ้างเรากำลังปลูกอะไรนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปชมการปลูกคะน้าฮ่องกงในดงฝรั่งกันนะครับหนึ่งเดียวที่บ้านแพ้วเราไปดูกันเลยครับ ครับหลังร่องก็จะเป็นพื้นเรียบๆอย่างนี้นะครับ เราก็เก็บหญ้าเก็บวัชพืชนะครับผมอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เราก็เตรียมที่จะมาเตรียมดินกันนะครับ เพื่อจะปลูกผักคะน้าฮ่องกงกันต่อในรอบที่2นะครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมตีดินพรวนดินกันเลยครับ เราจะใช้เครื่องพรวนดินเดินตาม อันนี้ก็จะเป็นหลังร่องที่เราจะปลูกผักนะครับ ก็จะโล่งๆประมาณนี้นะครับ ครับเราพรวนดินเสร็จนะครับ ก็ ตากดินไว้อย่างนี้ประมาณสัก3วันนะครับ แล้วก็เตรียมตัวที่จะปูฟางนะครับ แล้วก็หว่านเมล็ดผักได้เลยนะครับ ครับนี่คือฝรั่งพันธุ์กิมจูนะครับ ก็เป็นชุดแรกนะครับที่เรา จะเริ่มห่อได้แล้วนะครับ ซึ่งเป็นฝรั่งชุดแรกนะครับ ก็ยังมีไม่มากนะครับ เราก็ สามารถที่จะปลูกผักได้ นะครับ นี่คือฝรั่งกิมจูครับ อันนี้เราก็เริ่มห่อ ต้นละลูกสองลูกนะครับ อย่างน้อยซึ่งเป็นชุดแรก นะครับ ที่เราได้เริ่มห่อ นะครับ เราก็ ใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่า นะครับ ซึ่งอาศัยร่มเงาของฝรั่งนี่แหละครับ ปลูกผักข้างใต้ได้อีก นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ ปลูกผักคะน้าฮ่องกง อันนี้เราลงไปได้หว่านไปได้3วันแล้วนะครับ นี่ผักคะน้าฮ่องกงนะครับ อายุ3วันก็เริ่มมีขึ้นให้เห็นแล้วนะครับนี่ผักคะน้าฮ่องกง อันนี้เป็นชุดที่2นะครับ ซึ่งชุดแรกเราก็ประสบความสำเร็จนะครับ ที่ ผักคะน้าของเราก็ได้ตัดไปได้ หมดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ได้ผลผลิตที่ดีก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ชุดนี้เราก็ตามอีกชุดหนึ่งซึ่งเราอาศัยร่มเงาจากต้นฝรั่งนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ นะครับ เดือนเมษานี่ก็จะร้อนมาก แล้วก็ทั้งแดดทั้ง ร้อนจัดนะครับ ก็ได้อาศัยร่มเงาจากฝรั่งที่เราทำเนี่ย ได้บังพางร่มให้กับต้นผักของเรานะครับ ซึ่งเราไม่ปล่อยที่ให้ว่างเปล่าไปนะครับ ใช้ประโยชน์นะครับ ซึ่งเราจะใช้เนื้อที่ ที่ว่างเปล่าให้ได้ประโยชน์ให้มากที่สุดนะครับ แล้วในชุดต่อไปนี่ก็ฝรั่งนี่ก็เริ่มจะมีผลให้เราได้ห่อเยอะขึ้นนะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะทำได้ประมาณสักชุดสองชุดผักนะครับ เพราะว่า ถ้าเราทำ ผักไปด้วยอะไรไปด้วยช่วงฝรั่งเยอะๆมันก็จะ ยากในการห่อนะครับ มันก็จะไปลุย เพราะฉะนั้นมันก็จะได้ประมาณชุดสองชุดในช่วงนี้ครับ เมื่อเราใส่ปุ๋ยรดน้ำผักไปฝรั่งก็ จะได้ประโยชน์จาก ที่เรา รดน้ำใส่ปุ๋ยนี่ไปด้วยนะครับ ก็นี่แตกกันพึบพับเลยทำให้ งามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ครับก็ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ นี่คือผักคะน้าฮ่องกงในดงฝรั่งของเรา ในดงฝรั่งกิมจู นะครับ ที่น้อยใช้ให้เป็นเห็นประโยชน์นะครับ ก็ จะ ไม่ยากจนจะมีเงินใช้ตลอดนะครับ อันนี้ร่องเรา ทำใหม่นะครับ ก็ จะดูข้างร่องเรียม ดินไม่ค่อยพังนะครับ เพราะเราจ้างทำใหม่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็คะน้าฮ่องกงนี่ก็เริ่มขึ้นแล้วเราหว่านได้3 วันนะครับก็ให้เพื่อนๆคอยรับชมในคลิปต่อไปเราจะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้รับชมกัน นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ วิธีการทำผักคะน้านะครับในร่องฝรั่ง คือการใช้พื้นที่ว่างให้เกิดประโยชน์นั่นเองนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ